สวัสดีค่ะจะมาการล้างรถค่ะ
โอเคสาธิตการล้างรถโอเคเหรียญไป
ต้องเอาเหรียญก่อน ไปหยอดตรงนี้นะคะ
อันนี้เป็นตู้อัตโนมัติใช่ไหม
ใช่เพื่อน
อ๋อ
เราต้องใช้เงินตรงรถก่อน
โอเคเนี่ยมาหยอดตรงนี้เหรียญ
ที่นี้ได้ค่ะ
ถึงไหม โอเคเดี๋ยวป๊าป๊าหยอดให้
เอาเหรียญ
อันนี้เราหยอดเหรียญ5ไปก่อน
วิ ตั้งให้เขาคือ
ขึ้นมาแล้วมันก็จะขึ้นมา5บาท10 บาท ขึ้นมา10 บาทแล้ว อันนี้ก็จะขึ้นมาอีกเป็น เท่าไหร่ดี20แล้วโอเคเราเริ่มต้นที่20ก่อนไหม
ก็ได้
เริ่มต้นที่20ก่อนนะโอเคต่อไปคืออย่าเพิ่ง ใช้ฉีดน้ำเลยเหรอ อย่าเพิ่งฉีดน้ำเลยเหรอโอเค เริ่มก่อนเลย
หนูกลัวค่ะเดี๋ยวหนูทำค่ะ
หนูกลัวเหรอ โอเคนะ
one two three go
ก็ป๊าป๊าก็จะฉีดน้ำอันดับแรกก็ฉีดน้ำก่อน ต่อไปเราจะฉีดโฟมนะ
อันไหน นี่ค่ะ
ใช่ตัวนี้ปุ่มสีนี้โอเคกดชึบ
สีเขียว
แล้วรอสัก
ลาก่อน
เขาก็จะมาหรือยังเขาจะมาหรือยัง
เว้ย
มาแล้วเขามาแล้ว
อะไรอ่ะ
ตุ๊ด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  โว้ย เอากระโปรงหน้าก่อนโอเค ฉีดซุ้มล้อเหรอโอเค โอเค ต่อไปเลยครับ
ทั่วแล้ว
ตัวแล้ว
เช็ดกระจก
โอเค ซุ้มล้ออีกทีหนึ่ง
เช็ดอันนี้ด้วย
กระจกนะ
ย่าย่าย่า เช็ดไปเรื่อยๆนะคะ
โอเคค่ะ
ตรงนี้ด้วย เช็ดตรงนี้ด้วย
โอเค
เลิศไหนนะคะ
ได้ค่ะ เหมือนหิมะเลยไหมเหมือนหิมะเลยไหม
นี่ เหมือนหิมะ ย่า ฉีดตายกระจก เรียกมาแบบนี้ ว้าว โอเคเดี๋ยวหนูจะเอาตรงนี้ก่อน
โอเค ลุย ตอนนี้กระโปรงหน้านะคุณต๊อบกำลังเช็ดอยู่ คุณจะใช้เวลานานไหมครับ
ใช้มานะเลย ถือเร็ว ขึ้นไปตรงนี้ก่อน ถู
ต่อไปเราจะดูด
กันเลยใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ โอเค ขึ้นมายัง โอเค ขึ้นมาแล้ว10 บาท โอเค ตอนนี้เราก็จะดูดฝุ่นนะ ต้องดูดฝุ่นก็จะอยู่ฝั่งนี้ นะ โอเค
ลาลา
เราก็จะดูดฝุ่นนะ ในที่สุดก็เสร็จแล้ว
ดูนี่ สะอาด
ชิง โอเค
แล้วมาตรงข้างหลังนะคะ ตรงนี้ค่ะ
ขนมเต็มรถเลย จิ้ง โอเค จกใสมาก
ตรงนี้ด้วย สดใส
เรียบร้อย
ข้างหน้าตรงนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกัน
นี่เสร็จแล้ว โอเค สำหรับขั้นตอนก็หมดแล้ววันนี้ ไปละ บ๊ายบายนะ
มีเหรียญเยอะมากเลยค่ะ
ใช้เหรียญนะ โอเค ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ต๊อบด้วย บ๊ายบาย
แล้วใครไม่กด เดี๋ยวตีมันหนึ่งคัน